ตั้งตารอหนุ่มหล่อคนนี้จ่อขึ้นแท่นพระเอกประกับซุปตาร์ฮอลลีวูด มีรายงานว่าศิลปินนักแสดงหนุ่มหล่อชาอึนอู ASTRO ได้รับข้อเสนอให้พิจารณาบทนำภาพยนตร์เรื่อง K-POP Lost in America นำแสดงโดย RebelWilson CharlesMelton กำลังพิจารณาบท เป็นเรื่องราวของบอยกรุ๊ป K-POP ที่กำลังจะเดบิวต์ในนิวยอร์ก แต่บังเอิญไปเท็กซัสโดยไม่ได้ตั้งใจ และพยายามไปนิวยอร์กโดยไม่มีเงินและโทรศัพท์ ตามรายงานล่าสุด ชาอึนอูกำลังพิจารณาในเชิงบวกเกี่ยวกับข้อเสนอให้เป็นหนึ่งในนักแสดงนำของ K-POP Lost in America หลังจากออดิชั่นและการประชุมการคัดเลือกนักแสดง K-POP Lost in America ได้ตัดสินใจเลือกดาวรุ่งพุ่งแรงที่มีความกระตือรือร้นทั้งในฐานะไอดอล K-POP และในฐานะนักแสดง การถ่ายทำ K-POP Lost in America มีกำหนดจะเริ่มถ่ายทำในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง